อ่านะคะเราจะมา ถ่ายเกม ไลน์เลนเจอร์ นะคะ
ตัวเหมือนเมียเลยเลย
นี่ค่ะดูนะคะ
ตัวเหมือนเมีย ได้ชายเลยหกสิบเหมือนเมียเลย
นี่ค่ะ
เนี่ยเมียก็หกสิบ
เรานะคะจะเล่นด่านที่เท่าไหร่คะ
สามร้อยครับ
ด่านที่เท่าไหร่
สามร้อย สามร้อยครับ
จะเล่นด่านหัวกะโหลกทุกคนเห็นใช่ไหมคะ นี่นะคะ กำลังเริ่มเกมนะคะ
เป็นนักขันเตียฮะ
นี่ค่ะ
ซอ
ด่านหิมะนะคะตามจริงมันผ่านไปตั้งเยอะแล้วนะคะแต่กลับมาเล่นด่านใหม่เพื่อจะได้ตัวใช่ไหม ตัวห้าดาว จะมีเพื่อนช่วยเหลือด้วยนะคะ
ไปเทรน
นั่นค่ะ จะเป็นคน
ปังว่ะ เอ้ากดไปตัวอีกกู แห่
เรามีตัวอลิสด้วยนะคะ ตัวที่มีอยู่นะคะ มีตัวแรกชื่อว่าตัวซอน ตัวที่สองอลิสตัวที่สามเจ้าชายตัวที่สี่นายพลตัวที่ห้าอับดุลล่านะคะ มาดูกันค่ะ เราเก่ง
ยัง
ได้แล้วมา
ได้แล้วมั้งสิ
เอ้า เอ้ยเอ้ยพูดผิดพูดผิดไม่ได้ดูยังยังยัง นี่
เนี่ยดูอีกทีดิ
นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ
นี่ซอน
เดี๋ยวเราก็ใกล้ชนะกันแล้วนะคะดูฝั่งนี้กันค่ะ เหยียบฝั่งเลยค่ะเหยียบฝั่ง ตามจริงนะคะมันจะมีผีทำให้ทุกคนแข่งนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มา ดูนะคะ เอ่อเจ็ดร้อยสิบเต็มเจ็ดร้อยสิบนะคะตรงนี้นะคะต้องดูที่เพจนะคะ นี่ค่ะเจ็ดร้อยสิบเต็มเจ็ดร้อยอลิสออกไปสามตัว สี่ตัวแล้วนะคะ
ชนะแล้วครับ
ชนะแล้วค่ะแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย